วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คดีกันครับผมมีทั้งหมด 3 แพ็คครับตัวที่น่าสนใจครับเลเอาครับกุนเด้ครับโอบรักคิมมินแจครับลุยดีอาร์สแล้วก็วิกเตอร์ครับมาก่อนแพ็คแรก ไป แพ็คแรก ใครครับแพ็คแรก มาก่อนแพ็คแรก วิกเตอร์เปล่า โอ้โหจบเลยครับ จากอาตาลันตาครับแพ็คแรกที่2ครับแพ็คที่2ชวบเดี๋ยวมาแล้วครับแพ็คที่2ครับ มาดูว่า จะเป็นใครครับ แพ็คที่2เลยก็สเปนกุนเด้ครับ ยังได้อยู่ครับกุนเด้ตัวนี้ครับมี boost ด้วยครับ มา ใครก็ได้ ใครก็ได้ ชู มาครับ เรียบร้อยโอ้โห จาก PSV ครับ ใครครับเนี่ยไม่ มาครับแพ็คแถม ใครครับแพ็คแถม นี่ฮะใครครับไปแล้วครับทางด้านของ ลีกอิตาลีมอยเซคีนครับ มอยเซคีน